โอเคครับ ครับก่อนอื่นก็ เฮียก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสื่อมวลชนนะครับที่ สื่อมวลชนนะครับที่ ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ให้เกียรติมาในงาน แถลงวันนี้นะครับก็วันนี้ประเด็นสำคัญที่ เฮียอยากจะ มาพูดก็มีอยู่สองสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็เรื่องของ มุมมองที่มีต่อเรื่องของฟิล์ม รัฐภูมิครับคุณแอนนี่นะครับเรื่องที่สองก็แนวทางของ อาร์ เอส นะครับที่จะดำเนินการจากนี้ไปแล้วก็ อีกเรื่องก็คือเรื่องของความเห็นนะครับ ของ ทางออกของกรณีนี้นะครับ ส่วนตัวก็อยากจะเรียนว่าจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับเรื่องส่วนตัวของ ทั้งคุณฟิล์มและคุณแอนนี่นะครับแล้วก็ ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ใช่เรื่องงานโดยตรงแต่ว่าอาจจะมีผลกระทบ นะครับกับงานบ้าง ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับและ อาร์ เอส เองเนี่ย ที่เราเป็นบริษัท ที่ดูแลฟิล์มอยู่นะครับก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับก็อยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ย มุมของเฮียเฮียว่าเรื่องนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับแล้วก็เรื่อง เรื่องราวจริงๆเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับก็ต้องเรียนว่าทั้งตัวเฮียเองนะครับตัว สื่อมวลชนทุกๆท่านเนี่ย ผมก็เชื่อว่าพวกเราไม่มีใครทราบ นะครับข้อเท็จจริงนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับเกี่ยวข้องกับ ชีวิตนะครับครอบครัวของ ทั้งคุณฟิล์มทั้งคุณแอนนี่นะครับที่สำคัญวันนี้มี ชีวิตใหม่หนึ่งเกิดขึ้นมาชีวิตหนึ่งนะครับก็ผมคิดเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ ต้อง พิจารณากันด้วยความรอบคอบนะครับก็ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าการ พิจารณาประเด็นนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยเหตุและผลนะครับไม่เอาเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกหรือกระแสนะครับเข้ามาเป็น มีส่วนในการพิจารณานะครับ ก็อยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าง อย่างปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆผมว่าณวันนี้ที่ที่เราได้ฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะส่วนตัวเฮียเองเนี่ยเฮียก็จะมีข้อมูลอื่นๆนะครับที่ที่ไม่ได้มาจาก ฟิล์มนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ ไม่ได้ฟังจากแอนนี่นะครับเราก็จะเห็นว่า มันมีข้อมูลที่ไม่ตรงกัน นะครับ ส่วนตัวเฮียเฮียคิดว่าจริงๆแล้วมันเลยจุดนั้นมาแล้วนะครับ เรื่องราวต่างๆผมคิดว่ามันเลยเถิดมาถึงวันนี้เนี่ย ผมคิดว่า ทำเรื่องวันนี้ให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็ถูกต้อง ยุติธรรมนะครับ ผมคิดว่าการปล่อยเรื่องอย่างนี้ไว้เนี่ยมันไม่เป็นผลดีกับใครนะครับแล้วก็ เป็นการสร้าง ปมนะครับแล้วก็เป็นการทำร้ายเด็ก นะครับโดย ไม่ควรนะครับแล้วก็บนความเชื่อของเฮียเฮียก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ความจริงนะครับคือ สิ่งที่ต้องพิสูจน์แล้วก็ ความจริงจะปกป้องทุกคน นะครับที่เกี่ยวข้อง ในกรณีนี้นะครับ ในมุมของ อาร์ เอส เองเนี่ยหลังจากที่เฮียวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ย ก็วันนี้เรามีการตัดสินใจที่แน่นอนว่า อาร์ เอส เองเนี่ยเราจะระงับนะครับงานของฟิล์มทุกชิ้นนะครับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อ ให้ฟิล์มได้ใช้เวลา จากวันนี้เป็นต้นไปไปจัดการชีวิตนะครับจัดการปัญหาต่างๆนะครับให้เรียบร้อยก่อน แล้วเรื่องอื่นค่อยมาว่ากันนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมขอแถลงก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยถามนะครับ ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่อยากจะพูดวันนี้ก็คือ ผมคิดว่าเรื่องมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย อยากให้ทุกฝ่ายนะครับ ตัดเรื่องอารมณ์ เรื่องความรู้สึกแล้วเดินหน้าเข้าหาความจริงแล้วความจริงมันจะปรากฏแล้วก็ ต่อหน้าสื่อเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีใครบิดพลิ้วได้นะครับความจริงก็จะเป็น เป็นเรื่องที่มันปกป้อง คนที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วทางออกของเรื่องนี้ผมเรียกว่าผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับส่วนตัวเฮียเองเฮียก็เข้าใจนะครับเห็นใจ ทางคุณแอนนี่นะครับไม่ว่าจะอย่างไรผล การตรวจจะเป็นอย่างไรเนี่ย เราก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับแต่ก็อยากจะเรียนว่าเรื่องนี้มันมีทางออกถ้าทุกฝ่ายมีความจริงใจมีความบริสุทธิ์ใจ